เลี้ยวกลับมาที่กองละครกันหน่อยดีกว่าขวัญใจกองละครไม่ได้มีแค่พระเอกนางเอกนะจ๊ะ
อืม
จร
ค่ะ
ครูเต้ยครูเต้ยเนี่ย
ิง อ
เขาเป็นขวัญใจเห
บอกเลยว่าเอฟซี
า
รอ?
นะคะรักทุกคนใครมากองละครก็รักครูเต้ยทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นคู่ขวัญน้องเจนิสเจนิสตานะเขาเล่นคู่กันในเรื่องนะหรือจะเป็นพี่เอศุภชัย
อืม อา
อา
พี่เอเล่นกับเขาด้วยเหรอไม่อ่ะหมั่นเพียร
อ้าวเห
อ๋อ
ขยันแวะเวียนไปหาครูเต้ยถึงกอง
รอ
รัก
ละคร
ส่ง
ไงรักม
คุณผู้ชมเออ
กำลังใจเหรอ?
าก
รักเขาเออ
เออ
อืม
แต่วันนี้คุณผู้ชมค่ะเรามี
<chuckles>
list สาวๆคนใหม่เลยนะเพื่อ
อา
ค่ะ
การันตีว่าครูเต้ยเนี่ยเขาเป็นขวัญใจทุกคนจริงๆไม่ใช่คู่จิ้นคนเดิมๆนะจ๊ะ
เออ เป็นคลังเลยเหรอ
อา
เออมาเป็นคลางไปกันที่แก๊งแรกค่ะไปดูลีลาหน่อยเราจะเทียบให้เห็นแบบจะๆกันไปเลยนางเอกของเรื่องน้องตีตาชยานิต
คลังสาว อาเนี่ยตีต๊ะ
ปะทะกับนางร้ายสุดแซ่บแป้งสรัญชัดนะคะลูกสาวพี่เอชยา
ๆนี่ไง เออ
อา
ช่วงพักกองพี่แจ๊คครูเต้ยเขาจัดมินิคอนเสิร์ตให้กับเพลงฮิตของเจ้าตัวถ้าอายนาไมเออ
จริงๆ เออ
เออ
ดูลีลาของทั้งคู่แล้วต่างคนต่างสไตล์อย่างน้องตีตาเนี่ยเน้นโยกโยกสวยๆสมม
อา
อ้อ
งดีกรีนางเอกส่วนน้องแป้งค่ะคนนี้ก็สมมงนางเอกลิเกเหมือนกันเออเอา
อ๋อเป็
โอ้โ
ซิ
นแบบอินตราเดีย
จากการเต้น
อินตราเดีย
ฮ ๆ
เข้าจังหวะแล้วแหมนักร้องอย่างครูเต้ยอยากจะมาแจมจนลืมไมค์ลืมร้องเพลงกันไปเลยคุณผู้ชมดูสิเห็นไหมเอออยู่กับใครใครก็รัก
เออ แป้งเอ๊ยลูก
entertain กันได้หมดเลยนะคะ
เออ
ส่วนอีกหนึ่งสาวคุณผู้ชมค่ะขอบอกเลยว่าคนนี้มาเหนือคนอื่น
อ้อ
ตั๊กแตนชลดาเขาบอกเลย
โอ้โฮ ยังไงอะ
ว้าว
ว่าเขาใกล้ชิดกับครูเต้ยมากกว่าทุกคนนะคะ
อืม
ลูกสาวแม่เอศุภชัยมียกให้เขานะเพราะว่า
อ
เออยกให้
อะไรแม่เอซื้อ
า
นะ
ลิขสิทธิ์เพลงให้แล้วนะเป็น
ใช่
เออ
ลูกสาวไปเลยนะ
เช่าให้เลยปีหนึ่ง
ถูกต้องและนี่แหละค่ะที่บอกว่า moment ของเธอปังกว่าคนอื่นเพราะอะไรความคิดถึงคิดถึงที่ตั๊กแตนมีให้ครูเต้ยมันล้นอกออกมาจริงๆ
อ
อืม
ื ม
อยากจะให้คุณผู้ชมนะคว้าน้ำแข็งหน่อยประคบลูกตากันไป
ขนาดนั้นเลยเหรอ?
ลดอาการตาร้อน
อิจฉาเลยเหรอ?
แล้วคุณเคลียร์หูนะฟังดีๆว่า
อาๆ
เออ
สรรพนามที่ตั๊กแตนเขาเรียกครูเต้ยเนี่ยไม่มีใครเรียกนะแต่ตั๊กแตนเรียกได้เป็นยังไงไปฟังค่ะ
อืม
ผัวดิฉันเองค่ะ
รู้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 ยังเนี่ยว่าชลบุรีเขาปิดผับหมด
ใช่ไหมคะผัวค่ะ
ชลบุรีเขาปิดผับหมด
ผัวจ๋าคิดถึงเมียไหม
ไปไปไปเดี๋ยวไม่ทันไป
ใครจะจิ้นก็จิ้นไปแต่ฉันเรียกเขาว่าผัวจ๋า
เขาเรียก <chuckles>
โอ้
โอ้
ผัวจ๋าคิดถึงเมียไหม
ชนะมากกอดไปหนึ่ง
เอ อชนะไปเลย
จริง
ที ชนะไปเลยทุกคน
ค่ะ
เออเขาสนิทมากเป็นพี่น้องรักกันในกองถ่ายคุณผู้ชม่ขา
เออ ใช อืม นะคะ ก็ถ้าเราไปเรียกนะคะ ครูเต้ยอาจจะแบบอาเจียนก็ได้ <chuckles> แซวเล่น
ครูเต้ยอาจจะตกใจก่อนแล้วเดินไปตั้งสติทีหนึ่ง
เออ
ครูเต้ยตั้งเพลงใหม่เลย
ค่ะ ว่า
โหนหวยสี่ห้า
เออ
อ้อแปลหน่อยสิคะ
เออ
แปลหน่อยสิคะ
ปวดหัวจะอ้วก
ว้าย นี่เธอเป็นแบบว่าคนใต้จริง ๆ หรือว่าคนใต้ปลอมเนี่ย ภาษาอีสานได้หมดอ๋อ
ฉันก็มีเพื่อนเยอะ โตมาแถวขนส่งเนี่ย
โชคดี บ้านอยู่ แอล เอ
อ๋อต่างประเทศอ๋อ
ร้อยเอ็ด <chuckles>